สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบดึกประจำวันศุกร์ที่ 26 ธันวาคม 2568 วันนี้ต้องขอเตือนพี่น้องทางภาคใต้ตอนล่างเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังแรงขึ้นมาก ส่งผลให้จะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มนะคะ ผลจากมรสุมที่แรงขึ้น ยังส่งผลให้คลื่นลมในอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงมากค่ะ โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่าง คลื่นสูง 2-3 เมตร และสูงมากกว่า 3 เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือ เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่ 28 ธันวาคมเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดค่ะ ขณะเดียวกันมาดูที่ประเทศไทยตอนบนกันบ้างค่ะ ตอนนี้มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมแล้วทำให้ทั่วประเทศจะมีอุณหภูมิลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส พร้อมกับมีลมแรง อากาศจะเย็นถึงหนาวในตอนเช้า โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งบริเวณยอดดอยอาจมีอากาศหนาวจัดจนถึงมีน้ำค้างแข็งบางแห่งเลยค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงนะคะ และที่ต้องระวังอีกเรื่องคือ อันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ เนื่องจากอากาศแห้งและลมแรงค่ะ สำหรับเรื่องฝุ่นละออง PM2.5 ในช่วงนี้ บริเวณภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีการสะสมอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากมีการระบายอากาศที่ไม่ค่อยดีนัก ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ทั้งจากภัยหนาว ภัยฝน และเรื่องสุขภาพอากาศค่ะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลกับเรานะคะ วันนี้วันที่ 25 ธันวาคมค่ะ คือพอดีได้เปิดดูข้อมูลพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วก็โหต้องหยุดดูเลยค่ะ
ครับผม
มันเหมือนกับว่าแผนที่ประเทศไทยถูกแบ่งออกเป็น2ประเทศที่อยู่คนละฤดูกาลอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นภาพที่น่าสนใจมากจริง
คือทางภาคเหนือเนี่ยอุณหภูมิกำลังจะลดลงฮวบฮาบจนบางที่อาจจะเกิดน้ำค้างแข็งได้ แต่พอเลื่อนสายตาลงมาดูภาคใต้ กลับเจอแต่สัญลักษณ์เตือนภัยฝนตกหนักกับคลื่นลมแรงเต็มไปหมดเลยค่ะ
อืม
ภารกิจของเราวันนี้เลยไม่ใช่แค่การอ่านพยากรณ์อากาศ แต่เราจะมาถอดรหัสกันค่ะ ว่าปรากฏการณ์สุดขั้วสองอย่างเนี้ย มันเกิดขึ้นพร้อมกันในประเทศเราได้ยังไง แล้วมันกำลังบอกอะไรเราอยู่คะ
มันเหมือนเรากำลังดูละครเวทีของธรรมชาติเลยครับ ที่มีตัวละครหลัก2ตัวกำลังแสดงบทบาทของตัวเองพร้อมๆกัน ตัวหนึ่งก็นำพาความหนาวเย็น ความแห้งแล้งมา
ค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็นำพาความชุ่มชื้นแล้วก็พายุฝนเข้ามา ซึ่งการปะทะและทำงานร่วมกันของสองพลังนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันพรุ่งนี้
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยตัวละคร2ตัวนี้กันเลยดีกว่า จากข้อมูลภาพรวมที่บอกว่า ตอนบนของประเทศอากาศจะเย็นลง มีลมแรงแต่ตอนล่างกลับมีฝนตกหนักถึงหนักมาก มันเกิดจากอะไรกันแน่คะ
ครับ ตัวละครตัวแรกเลยที่กำลังมีบทบาทสำคัญทางตอนบน ก็คือบริเวณความกดอากาศสูง หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่า มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนนะครับ
อ๋อ ก้อนอากาศเย็นๆ ที่ทำให้เราหนาวกันนี่เอง
ใช่ครับ ลองนึกภาพก้อนอากาศขนาดใหญ่ที่ทั้งเย็นและหนัก เคลื่อนตัวลงมาจากทางเหนือ ตอนนี้มันแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวละครตัวที่สองที่คุมเกมอยู่ทางใต้ ก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ตอนนี้มีกำลังแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
เดี๋ยวนะคะ ปกติแล้วมวลอากาศเย็นกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย คือมันทำงานสอดคล้องกันแบบนี้บ่อยแค่ไหนคะ หรือว่าครั้งนี้มันพิเศษที่จังหวะมาลงล็อกกันพอดี
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริงๆ แล้วมันเป็นนกลไกที่เกิดขึ้นเป็นปกติในฤดูหนาวของไทยนะครับ ที่มวลอากาศเย็นจากจีนจะแผ่ลงมาแล้วไปเสริมกำลังให้มรสุม
อ๋อ
แต่ความพิเศษของครั้งนี้อยู่ที่ความแรงของมวลอากาศเย็นครับ ข้อมูลใช้คำว่ากำลังค่อนข้างแรง ซึ่งหมายความว่ามันมีพลังมากกว่าปกติ พอมันแผ่ลงมาด้วยกำลังขนาดนี้ มันก็เลยไปอัดฉีดพลังงานให้กับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ให้แรงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ
เหมือนไปบูสต์พลังให้กันเลยนะคะ
ใช่ครับ ทีนี้พอลมมรสุมที่ถูกอัปเกรดให้ทรงพลังขึ้น พัดผ่านผืนน้ำอุ่นๆในอ่าวไทย มันก็เหมือนเครื่องดูดฝุ่นขนาดยักษ์เลย ที่ดูดเอาไอน้ำและความชื้นมหาศาลขึ้นมา แล้วก็พัดพาความชื้นทั้งหมดนั้น พุ่งตรงเข้ากับชายฝั่งภาคใต้ ผลลัพธ์ก็คือเมฆฝนขนาดใหญ่ แล้วก็ฝนที่ตกหนักต่อเนื่องแบบที่เราเห็นในพยากรณ์นั่นเองครับ
พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ ว่าพลังงานต้นทางเดียวกัน แต่พอไปเจอกับสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน ผลลัพธ์ก็ออกมาตรงข้ามกันเลย งั้นเราไปดูผลลัพธ์ทางฝั่งตอนบนกันก่อนนะคะ ข้อมูลระบุว่าอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ แต่จุดที่ทำให้ต้องขยี้ตาดูอีกรอบคือตรงนี้ค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 3-12 องศาเซลเซียส เลข 3 องศานี่ โห มันคือความหนาวแบบปากสั่นเลยใช่ไหมคะ การเกิดน้ำค้างแข็งนี่คือต้องหนาวระดับนั้นเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ การเกิดน้ำค้างแข็ง หรือที่ทางเหนือเราเรียกกันติดปากว่าเหมยขาบนะครับ มันเป็นตัวชี้วัดทางธรรมชาติที่ชัดเจนมากว่าอากาศเย็นจัดจริงๆ
อืม
ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออุณหภูมิบริเวณพื้นผิว อย่างบนหญ้าหรือใบไม้ ลดต่ำลงจนถึงจุดเยือกแข็งคือ0องศาเซลเซียสหรือต่ำกว่านั้น ไอน้ำในอากาศก็จะกลายเป็นผลึกน้ำแข็งเกาะอยู่บนพื้นผิวทันทีเลย
อ๋อ
การที่พยากรณ์ระบุว่าอาจเกิดน้ำค้างแข็งได้ จึงเป็นการยืนยันว่ามวลอากาศเย็นระลอกนี้มีกำลังแรงมากพอที่จะทำให้อุณหภูมิพื้นผิว ลดลงไปถึงระดับนั้นได้จริง
เดี๋ยวนะคะ ในรายงานมีเตือนเรื่องอันตรายจากอัคคีภัยด้วย มันดูขัดขัดกันอยู่นะคะ อากาศหนาวๆแบบนี้มันจะไปติดไฟได้ยังไงคะ ปกติเราจะนึกถึงหน้าร้อนใช่ไหมคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดด้วย จริงๆ แล้วฤดูหนาวนี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่เสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยและไฟป่ามากที่สุดช่วงหนึ่งเลย
ทำไมล่ะคะ
เหตุผลก็คือ มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาเนี่ยมันเป็นอากาศแห้งครับ มันมีความชื้นสัมผัสต่ำมาก มันจะดึงความชื้นออกจากทุกอย่างเลย ทั้งในอากาศ ต้นไม้ ใบหญ้าทำให้พืชพันธุ์ต่างๆ แห้งกรอบ กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย
อ๋อ
ประกอบกับลักษณะเด่นอีกอย่างของมวลอากาศเย็นคือลมแรง พอมีประกายไฟเกิดขึ้นนิดเดียว ลมที่พัดแรงๆ ก็จะทำหน้าที่เหมือนที่เป่าลม โหมให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วมากครับ ดังนั้นคำเตือนเรื่องอัคคีภัยในช่วงอากาศหนาวจัดและลมแรง จึงเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาดครับ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ พอเห็นภาพความแห้งแล้งและเสี่ยงไฟป่าทางเหนือแล้ว มันน่าทึ่งมากที่พลังงานเดียวกันนี้ พอเคลื่อนลงไปเจอกับความชื้นในอ่าวไทย กลับสร้างปัญหาที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงให้ภาคใต้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ข้อมูลระบุว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองถึง60%ของพื้นที่ แถมยังระบุชื่อจังหวัดที่ต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากไว้ชัดเจนเลย สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา โห รายชื่อจังหวัดนี่แทบจะยกมาทั้งด้ามขวานเลยนะคะ
ใช่ครับ และสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญไม่แพ้ปริมาณฝนก็คือคำเตือนที่ตามมา ซึ่งกรมอุตุเขาแยกไว้ชัดเจนมาก ระหว่างคำเตือนบนบกกับในทะเล
ค่ะ
สำหรับบนบก เขาเตือนถึงน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากสองคำนี้อาจจะฟังดูคล้ายกัน แต่ลักษณะการเกิดและความรุนแรงต่างกันนะครับ
ต่างกันยังไงคะ
น้ำป่าไหลหลากมันเหมือนนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทที่ปล่อยหมัดน็อกครับ คือมวลน้ำจากภูเขาที่สะสมจากฝนตกหนัก มันจะพัดพาเอาดินโคลนก้อนหินต้นไม้ลงมาด้วยความเร็วและความแรงมหาศาล แบบไม่ทันให้ตั้งตัวเลย
โอ้โห
ส่วนน้ำท่วมฉับพลัน คือผลที่ตามมาเมื่อน้ำป่าไหลลงมาสู่พื้นที่ราบแล้วระบบระบายน้ำรับไม่ไหวทำให้น้ำเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนอย่างรวดเร็ว ซึ่งในรายงานก็ชี้เป้าพื้นที่เสี่ยงไว้ชัดเจนว่า โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม
ซองบูเนอร์กลัวมากค่ะ แล้วสถานการณ์ในทะเลล่ะคะ ดูเหมือนจะหนักหน่วงไม่แพ้กันเลย
ในทะเลนี่น่ากังวลอย่างยิ่งเลยครับ ข้อมูลให้รายละเอียดเรื่องคลื่นลมได้ดีมาก มีการแบ่งโซนความรุนแรงด้วย อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ซึ่งก็ถือว่าสูงแล้ว
ค่ะ
แต่จุดที่อันตรายที่สุดคืออ่าวไทยตอนล่าง ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป คลื่นจะสูง 2-3 เมตร และที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือประโยคนี้ครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร
มากกว่า 3 เมตร นั่นคือสูงกว่ารถตู้1คันอีกนะคะ นึกภาพตามแล้วน่ากลัวจริงๆ
ใช่ครับ หรือเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือเกือบเท่าเพดานบ้านชั้นเดียวนะครับ ลองนึกภาพกำแพงน้ำสูงขนาดนั้นซัดเข้าใส่เรือเล็กดูครับ โดยเหตุนี้คำเตือนที่ตามมาจึงไม่ใช่การขอความร่วมมือ แต่เป็นคำสั่งที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจงมากคือ เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 28 ธันวาคม 68
มีการระบุวันชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ครับ การระบุวันสิ้นสุดที่ชัดเจนแบบนี้ มันบอกเราว่านี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่จะจบลงในวันเดียว แต่เป็นภาวะคลื่นลมรุนแรงที่จะคงอยู่นานหลายวัน และทางการได้ประเมินแล้วว่าความเสี่ยงมันสูงเกินกว่าที่เรือเล็กจะรับมือไหวครับ
ได้เห็นภาพความรุนแรงทั้งบนบกและในทะเลของภาคใต้ชัดเจนมากค่ะ ทีนี้ลองขยับเข้ามาดูพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลกันบ้าง สรุปคือคนกรุงเทพได้รับโปรโมชั่น2ต่อเลยนะคะ อากาศเย็นลงนิดหน่อยแต่แถมฝุ่นมาให้ด้วย
ฮ่าฮ่าใช่ครับ
เพราะรายงานบอกว่าอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา มีลมแรง แต่อีกด้านหนึ่งการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก
ใช่ครับ และในรายงานก็ให้เหตุผลที่น่าสนใจไว้ด้วยว่า เนื่องจากมีการระบายอากาศไม่ดี
เดี๋ยวค่ะ ตรงนี้ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่ มันฟังดูย้อนแย้งนะคะ ปกติเราจะคิดว่าลมมาฝุ่นไปสิคะ ในเมื่อรายงานบอกเองว่ามีลมแรง แล้วทำไมการระบายอากาศถึงไม่ดีได้ล่ะคะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมและชี้ให้เห็นความซับซ้อนของบรรยากาศได้ดีมากครับ มันไม่ขัดแย้งกัน แต่ต้องอธิบายแยกเป็น 2 มิติ คือการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบกับในแนวดิ่ง
แนวราบกับแนวดิ่ง
ใช่ครับ ลมแรงที่เรารู้สึกได้บนพื้นดิน คือการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบ แต่ปัญหาฝุ่น PM2.5 มันเกี่ยวข้องกับการระบายอากาศในแนวดิ่งด้วย
อ๋อ
ทีนี้มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม มันมีคุณสมบัติคือเป็นอากาศที่หนักและมีความหนาแน่นสูง มันจึงทำตัวเหมือนฝาชีหรือผ้าห่มผืนใหญ่ที่มองไม่เห็น กดทับอากาศที่อุ่นกว่า ซึ่งอยู่ใกล้พื้นดินเอาไว้ ปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่าสภาวะอากาศปิดครับ
อ๋อ ที่เคยได้ยินว่าเหมือนมีฝาชีครอบกรุงเทพไว้นี่เอง
ใช่เลยครับ มันขัดขวางไม่ให้อากาศชั้นล่างที่เต็มไปด้วยฝุ่นควัน ลอยตัวขึ้นไปด้านบนเพื่อกระจายตัวออกไปได้ ดังนั้นแม้ว่าจะมีลมในแนวราบพัดผ่านตัวเราไป แต่โดยรวมแล้วทั้งก้อนอากาศที่เต็มไปด้วยมลพิษ มันยังคงถูกกดให้อยู่ในระดับต่ำใกล้พื้นดินที่เราหายใจเข้าไปครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราอยู่ในห้องที่เปิดพัดลม แต่ปิดประตูหน้าต่างทุกบาน ลมพัดวนอยู่ในห้อง แต่ฝุ่นไม่ได้ถูกพัดออกไปข้างนอก เป็นภาพที่ชัดเจนมากค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ภาพนั้นเลย
งั้นถ้าให้สรุปเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศในวันพรุ่งนี้ มันกำลังบอกอะไรกับเราบ้างคะ
ถ้าจะสรุปเป็นภาพใหญ่ก็คือ ประเทศไทยกำลังเผชิญกับบททดสอบของธรรมชาติที่มาจากสองทิศทางพร้อมกันครับ ทางตอนบนกำลังเผชิญกับความหนาวเย็น ความแห้งแล้ง และความเสี่ยงจากอัคคีภัยที่มากับมวลอากาศเย็น
ค่ะ
ในขณะเดียวกันพลังงานส่วนเกินจากมวลอากาศเย็นก้อนเดียวกันนี้ ก็ถูกส่งต่อไปเสริมกำลังให้กับมรสุมทำให้ภาคใต้ต้องรับมือกับพายุฝน น้ำท่วม และคลื่นลมรุนแรง มันแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงของระบบภูมิอากาศที่ซับซ้อนครับ
ซึ่งนำไปสู่คำเตือนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในแต่ละพื้นที่ ตอนบนต้องเตรียมรับมือความหนาวและระวังไฟป่า ภาคใต้ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วม ส่วนคนกรุงเทพก็ต้องเตรียมรับมือกับปัญหาคุณภาพอากาศ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แต่มันยังมีภาพที่ใหญ่กว่านั้นอีกนะครับ ข้อมูลพยากรณ์อากาศรายวันที่เราคุยกันวันนี้ เป็นเพียงภาพตัดขวางณช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น
อืม
แต่ถ้าเราลองเข้าไปดูข้อมูลสถิติภูมิอากาศย้อนหลังในเว็บไซต์ของกรมอุตุ เราจะเห็นแนวโน้มบางอย่างที่น่าสนใจ คือข้อมูลในช่วง 10-20 ปีหลัง ชี้ให้เห็นว่าความถี่และความรุนแรงของปรากฏการณ์อากาศสุดขั้วแบบนี้ดูเหมือนจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
หมายความว่าภาพที่ดูเหมือนเป็นเรื่องพิเศษสำหรับวันพรุ่งนี้ อาจจะไม่ได้พิเศษอีกต่อไปในอนาคตหรอคะ
นั่นคือประเด็นสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดต่อครับ การที่ปรากฏการณ์สุดขั้วอย่างลมหนาวจัดทางตอนบน และฝนตกหนักมากทางตอนใต้เกิดขึ้นพร้อมกันในประเทศเราแบบนี้ มันทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองในภาพที่ใหญ่และยาวขึ้น
ค่ะ
ถ้าแนวโน้มยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไปอีก 10 หรือ 20 ปีข้างหน้า คำถามสำคัญอาจจะไม่ใช่สิ่งนี้จะกลายเป็นเรื่องปกติใหม่หรือไม่ เพราะข้อมูลมันบ่งชี้ไปทางนั้นแล้ว แต่อาจจะต้องเป็นคำถามที่ว่า ในเมื่อนี่คือความปกติใหม่ที่มาถึงแล้ว เราจะเตรียมพร้อมและปรับตัวเพื่ออยู่กับมันต่อไปได้อย่างไรต่างหากครับ